ครับก็ผมอยู่หน้างาน ล่าสุดของผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเสียบแผ่นนะครับ ก็หน้างานนี้นะครับเสียบแผ่นทั้งหมด6แผ่นนะครับ6แผ่นก็2เมตร10นะแผ่นละ35เซน6แผ่นก็2เมตร10เป็นการกดเข็ม <coughs> 2หลัง เข็มไม่เท่ากันนะ ฝั่งนี้เป็นเข็ม i26 ฝั่งนี้เป็นเข็ม i22 นะครับเสียบทั้งหมด6แผ่น อ่ะอันนี้ก็ เป็นแผ่น3ขาแผ่น3ขาชนิดพิเศษนะ เวลาเสียบนี่ต้องมีรถช่วยนะเดี๋ยวลองดู ตัวอย่างที่กล้องผมมันซูมไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วย อันนี้ล็อกนี้แผ่นแรกเดี๋ยวกดลงไป นะครับ นะครับจะเห็นว่ากดจมเลยนะฮะกดจมดินแล้วก็ ตรงนี้ตรงพื้นตลิ่งเนี่ยมันจะเป็น ดินเหนียวนะครับมันจะเป็นดินเหนียวพอกดลงไปแล้วมันจะยึดเกาะติดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวแผ่นจะสไลด์ตกลงไปเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่ได้มีปัญหานี่แผ่นที่2ตามมานะครับ โอเคนะครับอยากจะเห็นว่าเราจะกดเข็มเนี่ย ทุกระยะ1เมตรนะครับแต่ว่า <coughs> จะเห็นว่าสั่งแผ่นเราไม่ได้สั่งมา แผ่นยาว1เมตรนะฮะสั่งแผ่นมา3เมตรกว่าแล้วมาตัดเอาหน้างานนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสั่งมา1เมตรเนี่ยแล้วเกิดสมมติว่าบางเข็มบางต้นบางช่วงเนี่ยมันเลย1เมตรเนี่ย มันจะหลุดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้เนี่ยอย่างช่วงนี้มันจะไม่ถึง1เมตรแน่นอนเสามันถี่ อันนี้ไม่ถึง1เมตรนะอย่างช่วงต้นนั้นก็ไม่ถึง1เมตรเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะต้องมาตัดหน้างานกันเป็นช็อตๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับความแข็งแรงแล้วก็ เขาเรียกว่าไงการเหมาะสมอะเหมาะสมแต่ละแผ่นแต่ละช่องมันจะเท่ากัน นะครับ นี่จะประมาณนี้ อันนี้คืองานกดเดี๋ยวให้ดูนะก็จะ ตอกลงไป ทีหนึ่ง ทีนี้เราข้ามฝั่งมาดูหน้างานนะฮะนี่ก็จะเป็นแผ่นเศษแผ่นที่ตัดทิ้งนะฮะที่ผมบอกว่า เราจะตัดหน้างานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนที่มัน ลงล็อกไม่พอดีเราจะต้องตัดทิ้งนะนี่ก็จะเป็นเศษแผ่นที่เห็นนะเพราะแผ่นที่เห็นเนี่ยจะเป็นแผ่น <coughs> 3ขานะครับร่องมันจะพอดีกับ i22 และ i26 อาจจะหลวมนิดนึงแต่ i22 จะพอดีนะครับ เนี่ยจะเห็นนะครับ นะครับจะมีลวดอยู่นะครับ เนี่ยทั้งหมด4เส้นนะครับลวดทั้งหมด4เส้น นะไม่เห็นนะว่ามีลวดอยู่ อันนี้ให้เห็นเลยนะครับว่ามีลวดอยู่ นะเห็นไหมลวด มีลวดอยู่นะ โอเคนี่คือ ที่ตัดเอาไว้เตรียม เสียบแผ่น ฝั่งนี้จะเป็น I26 แล้วก็มาสุดอยู่ตรงนี้ถ้าตรงนี้ก็เริ่มตรง I ไป I22 นะฮะ เพราะจะเป็น2บ้านนะไม่เท่ากัน ก็อย่างบ้านหลังนี้ก็ของพี่คนนี้ก็ ไปเยอะเหมือนกันนะดิน นี่เราขุดขึ้นมาก่อนนะฮะขุดขึ้นมาแล้วก็ค่อยกดแผ่นแรกลงไป อ่ะนะฮะนี่ก็มาดูใกล้ๆนะ การเสียบแผ่นผมเดินแค่ตรงนี้นะ <laughs> เพราะว่า เดี๋ยวมันจะ เลอะเท้าผมอันนี้จะเป็น i26 นะ ก็แผ่นก็อาจจะหลวมนิดนึงนะครับถ้าเป็น i26 แต่ว่าในความแข็งแรงของตัวเสาเข็มนะครับ แต่ว่าทีนี้พอถึงเวลาที่เราเสียบแผ่นขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราเทเนี่ยนะครับเทปูเนี่ยเทคานเนี่ยมันจะอมหัวเข็มแล้วก็อมแผ่นแรกไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าแผ่นแรกจนถึงแผ่นที่6เนี่ยนะครับถ้าแผ่นที่6เราอยู่ จมดินแล้วก็ยึดติดไปเลยนะครับซึ่งจะเห็นว่าเป็นดินเหนียวนะครับ ซึ่งตรงนี้โอกาสที่มันจะ ขยื่นหรืออะไรลงไปเนี่ยค่อนข้างที่จะยากแล้วนะครับ เพราะมันจะยึดติดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ ไม่ต้องห่วงนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดู i22 กัน นะครับส่วนของแผ่น i22 นี่ i22 ตัวร่องมันก็จะเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับ หลบก่อนดีกว่า อันนี้คือเศษซากของเก่านะฮะ เศษซากของเก่า
10 เซน10 เซน10
เอ
เซน10 เซน
อเออ ไปแบบไหลปรุดเลย
ไปแบบ ดูด้วยตาออกว่าไฟอ่ะ
เออ
ยืนอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ได้ยินเสียงลั่นโป๊ะ
โป๊ะ
โป๊ะโป๊ะแล้วลั่นอย่างนี้เลยลั่นเลย ประมาณ
ที่บ้านผมทำทีเดียวไปเลยพี่ไม่ใช่
ไม่สบายใจอ่ะ ผมก็ ไม่รู้เราอยู่อีกนานเท่าไหร่แต่อยู่กับลูกก็ลูกก็ ลำบากเลย ตอนก่อสร้างก็ไปแล้วรอบหนึ่ง
หมายถึงทำตอนทีนี้ใช่ไหมฮะแล้วทำไมเอ้ยทำไมของเขาไม่ล้มอ่ะของพี่เขาเนี่ยของเก่า
นั่นไหนครับ
ของเก่านั่นก็คือก่อสร้างครั้งแรกอ่ะ
ของเก่าของเก่าเขาเป็นคานเฉยๆเขาไม่ได้เป็นกำแพงกันดิ
อ๋อเหรอ
เสาเข็มก็ห่างประมาณ3 เมตรเนี่ยต้น
อันนั้นคือ
อ๋อ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มันพันมาก่อนก่อนที่จะอันนั้นอีกแล้วรอบแล้วหนึ่งแล้วใช่
ของหมู่บ้านเนอะ เหรอ นี่อีกทีนึงนะ
นี่คือของผมนี่คือรอบที่สาม
ใช่ครับใช่
อืมสามรอบนี้รอบกี่ปีเนี่ยพี่
เสาอาจจะเล็กไป
21 ปี
อ๋อ
ไอ้ 15อย่างเงี้ย
โอเค
แล้วเขาปักห่างครั้งแรกอ่ะ
ปากห่าง
อืม
ที่ทำบ้านใหม่ครั้งแรกอ่ะห่าง แล้วก็เหมือนจะมีเสาอยู่ต้นหนึ่งอ่ะที่มันร้าวอยู่
อืม อืม
พอเราใส่ดินเข้าไปแล้วก็ รดน้ำแค่นั้นแหละ เสาต้นที่ร้าวอ่ะ
อืม
มันเสียการ เสียตำแหน่งแล้วมันก็ดึง
อืมอืม
ไป
อืม
ก็มาแก้ โดยการปักเข็มไม้ก่อน แล้วก็สร้างไอ้นี้ขึ้นมา สร้างแนวกันดินขึ้นมา
แต่ยังแผ่นรวม
ก็ตอนแรกที่สเปคกันไว้เนี่ยน่าจะ6แผ่นแต่ตอนนี้จริงไม่น่าจะใช่แล้วน่าจะประมาณ8นะ ฝั่งนี้8นะ
นี่ประมาณ7 แผ่นครึ่ง
อันนี้ประมาณ7แผ่น ประมาณ7แผ่น
บางงานก็เป็น9
7แผ่น 8
เป็น 10เป็น
อืม
ผมก็ ไม่ในนับแล้ว
8แผ่น
ลงได้ก็ลงไปเลย
กดจนกดไม่ลง
8 แผ่นนี้ก็เกือบ3เมตรนะครับประมาณเกือบ3 เมตร
กดลง บางงาน 5ก็กดไปได้มันก็ ยังไงไม่รู้ผมคาใจอยู่
นะครับก็ตามที่คุยกับลูกค้าไว้นะฮะว่าจะเสียบแผ่นทั้งหมด6แผ่นนะจริงๆเนี่ย ไม่น่าจะใช่ละนะครับเพราะว่าบางช่องก็8บางช่องก็7บางช่องก็9บางช่องก็10นะครับก็เอาเป็นว่าเอาให้สุดไปเลยนะเอาเป็นว่า ไหนๆทำแล้วเอาให้ดีที่สุดนะอันไหนกดลงไปได้อีกเอาให้สุดอะคือเพราะว่าแผ่นแรกเราต้องกดลงไปสุดแบบจมมิดเลยนะครับแล้วก็แน่นเลยนะครับแล้วก็ทยอยหยอดหยอดหยอดลงมาเรื่อยๆนะจะกี่แผ่นก็ว่ากันไปแล้วกันนะอันนี้ ไม่ซีเรียสละเพราะว่าเอาให้ลูกค้าได้งานดีที่สุดดีกว่านะครับ นี่ก็อย่างที่เห็นนี้นะฮะคนไหนสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 081-869-0878 นะครับ 081-869-0878 นะโอเค นะสนใจไงติดต่อมานะครับ ขอบคุณนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ